สวัสดีครับ นายกฤษดาศรีประเสริฐ สาขาเทคโนโลยีเกษตรนวัต วันนี้จะมาพูดถึงการสังเคราะห์ด้วยแสงหรือ Photosynthesis เป็นกระบวนการเดียวในธรรมชาติที่สามารถเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีที่อยู่ในโมเลกุลของสารอินทรีย์ ซึ่งสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้ ก็จะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารเองได้ หรือออโตโทรฟ เช่น พืช สาหร่าย เป็นต้น การสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช การสังเคราะห์ด้วยแสงจะเกิดที่ใบเป็นหลัก ในใบพืชจะมีออร์แกเนลที่สำคัญที่เป็นแหล่งสังเคราะห์แสง คือ คลอโรพลาสต์ โครงสร้างภายในใบพืชจะมีเซลล์พืช และภายในเซลล์พืชจะมีคลอโรพลาสต์ คลอโรพลาสต์ทำหน้าที่สำคัญในการสังเคราะห์แสง ซึ่งเป็นกระบวนการสร้างอาหารของพืช โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ น้ำ และคาร์บอนไดออกไซด์ เพื่อผลิตกลูโคส และออกซิเจน ซึ่งมีเยื่อหุ้มสองชั้น หรือ Double Membrane คือ หนึ่ง เยื่อหุ้มชั้นนอก หรือ Outer Membrane มีความสามารถในการให้สารบางชนิดผ่านเข้าออกได้อย่างอิสระ และ สอง เยื่อหุ้มชั้นใน Inner Membrane ควบคุมการเคลื่อนที่ของสาร และเป็นเยื่อเลือกผ่านที่มีความเฉพาะเจาะจง ภายในคลอโรพลาสต์ยังมีเยื่อหุ้มพิเศษที่เรียกว่าเยื่อไทลาคอยด์ ซึ่งจะทับทบกันคล้ายเหรียญซ้อนกันเป็นตั้งๆ แต่ละตั้งจะเรียกว่ากานุ่ม หลายๆตั้งเรียกว่ากาหน้า โดยจะเชื่อมต่อกันด้วยโครงสร้างที่เรียกว่าสโตมาลอเมลลา โครงสร้างทั้งหมดนี้จะถูกรอบล้อมไปด้วยของเหลวที่อยู่ในคลอโรพลาสต์เรียกว่าสโตมา บริเวณเยื่อไทลาคอยด์และสโตมาจะเป็นที่อยู่ขององค์ประกอบหลายชนิดคือ หนึ่ง สารสีชนิดต่างๆ เช่น คลอโรฟิลล์ เอ คลอโรฟิลล์ บี แคโรทีน จะอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เพื่อช่วยกันดูดกลืนพลังงานแสงอาทิตย์ เรียกว่าแอนเทนนา เมื่อรับพลังงานแสงแล้ว สารสีเหล่านี้จะทำหน้าที่รับส่งพลังงานเป็นทอดๆ ไปยังจุดหมายเดียวกัน คือ คลอโรฟิลล์ เอ โมเลกุลพิเศษเท่านั้น เรียกว่าศูนย์กลางปฏิกิริยา ที่สามารถทำปฏิกิริยาสังเคราะห์ด้วยแสง อย่างไรก็ตามกลุ่มของสารสีนั้น ไม่อยู่เดี่ยวๆที่เยื่อไทลาคอยด์ แต่จะไปรวมตัวกันกับโปรตีนบนเยื่อไทลาคอยด์ เรียกว่าระบบแสง แบ่งออกเป็นสองระบบคือ ระบบแสงหนึ่งและระบบแสงสอง ระบบแสงหนึ่งจะทำหน้าที่ดูดกลืนแสงได้ดีที่ช่วงความยาวคลื่น เจ็ดร้อย นาโนเมตร หรือ พี เจ็ดร้อย ระบบแสงสองจะทำหน้าที่ในการดูดกลืนแสงได้ดีที่ช่วงความยาวคลื่น หกร้อยแปดสิบ นาโนเมตร หรือ พี หกแปดศูนย์ และนอกจากนี้บนเยื่อไทลาคอยด์ยังมีองค์ประกอบที่สำคัญคือ กลุ่มโปรตีน ที่มีหน้าที่รับอิเล็กตรอนและเอนไซม์ชนิดต่างๆ ในไทลาคอยด์จะมีช่องว่างอยู่ภายใน เรียกว่า ไทลาคอยด์ลูเมน ปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสง ปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสงมีสองขั้นตอน หนึ่ง ปฏิกิริยาแสงหรือ Light Reaction เกิดขึ้นบริเวณเยื่อไทลาคอยด์ เปลี่ยนพลังงานแสงเป็นพลังงานเคมี เกิดขึ้นผ่านการถ่ายทอดอิเล็กตรอน มีสองรูปแบบคือ หนึ่งจุดหนึ่ง การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร โดยใช้แสงทั้งสองระบบคือ ระบบแสงหนึ่ง และระบบแสงสอง โดยเริ่มที่ระบบแสงสอง เมื่อเกิดปฏิกิริยาสังเคราะห์แสง จะทำให้อิเล็กตรอนถูกกระตุ้น ให้มีพลังงานสูงขึ้น และไปยังโปรตีนตัวรับอิเล็กตรอน เพื่อใช้ลำเลียงโปรตอนที่อยู่ในสโตรมาเข้ามาสะสมในไทลาคอยด์ลูเมน และเมื่อมีโปรตอนมากขึ้น จะมีการลำเลียงโปรตอนออกจากไทลาคอยด์ลูเมน กลับไปสโตรมาเหมือนเดิม ผ่านช่อง เอ ที พี ซินเทส พร้อมทั้งเกิดการกระตุ้นสร้าง เอ ที พี ในขณะเดียวกัน ระบบแสงหนึ่งรับพลังงานแสงเช่นเดียวกัน ทำให้อิเล็กตรอนถูกส่งต่อให้กับตัวรับอิเล็กตรอนชนิดต่างๆ บนเยื่อไทลาคอยด์ จะมารวมตัวกับ เอ็น เอ ดี พี กลายเป็น เอ็น เอ ดี พี เอช เป็นสารที่มีพลังงานสูง จนตอนนี้จะเห็นได้ว่าอิเล็กตรอนของระบบแสงหนึ่งและระบบแสงสองได้หลุดออกจากโมเลกุลคลอโรฟิลล์ ซึ่งเซลล์จะมีกระบวนการที่นำอิเล็กตรอนเข้ามาทดแทน โดยอิเล็กตรอนระบบแสงหนึ่งจะถูกทดแทนด้วยอิเล็กตรอนระบบแสงสองที่ถูกลดระดับพลังงานลง ทำให้ระบบแสงหนึ่งกลับมาอยู่ในภาวะปกติ โดยระบบแสงสองจะมีเอนไซม์ที่เร่งการแตกตัวของน้ำ เมื่อน้ำแตกตัวก็จะได้อิเล็กตรอน โปรตอน และออกซิเจน ก็จะถูกนำไปชดเชยให้กับระบบแสงสอง ทำให้กลับมาอยู่ในสภาวะปกติ เรียกปฏิกิริยาการแตกตัวของน้ำว่า โฟโตลิซิส และผลพลอยได้ก็คือ จะทำให้เกิดออกซิเจน ให้สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ใช้ในการหายใจได้ สรุป การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร จะเกิดขึ้นทั้งในระบบแสงหนึ่งและระบบแสงสอง โดยปฏิกิริยานี้จะมีการผลิต เอ็น เอ ดี พี เอช ซึ่งเป็นที่มีพลังงานสูง และยังได้สารผลิตภัณฑ์ที่สำคัญคือออกซิเจน ที่เกิดจากการแตกตัวของน้ำ หนึ่งจุดสอง การถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบเป็นวัฏจักร เกิดที่ระบบแสงหนึ่งเท่านั้น มักเกิดในสภาวะที่มี เอ็น เอ ดี พี เอช ไม่เพียงพอ โดยเมื่อระบบแสงหนึ่งได้รับพลังงานแสง ก็จะทำให้อิเล็กตรอนของคลอโรฟิลล์ A ถูกกระตุ้นให้มีพลังงานสูงขึ้น จนหลุดออกจากคลอโรฟิลล์และอิเล็กตรอนจะมีการถ่ายทอดไปยังตัวรับอิเล็กตรอนต่างๆ เพื่อลดระดับพลังงาน แต่ในตอนนี้ไม่มี เอ็น เอ ดี พี ซึ่งเป็นตัวรับอิเล็กตรอนตัวสุดท้าย จึงทำให้อิเล็กตรอนที่ลดระดับพลังงานนี้ ถูกส่งไปให้กับตัวรับอิเล็กตรอนตัวอื่น และนอกจากนี้ในระหว่างที่อิเล็กตรอนมีการยกระดับพลังงาน ก็จะนำพลังงานนี้ไปใช้ในการลำเลียงโปรตอนจากสโตรมาเข้ามาในไทลาคอยด์ลูเมน และอิเล็กตรอนที่พลังงานลดลงแล้ว จะถูกส่งกลับคืนให้กับระบบแสงหนึ่ง ทำให้ระบบแสงหนึ่งกลับมาอยู่ในสภาวะปกติ และโปรตอนที่เข้ามาในไทลาคอยด์ลูเมน จะถูกลำเลียงกลับไปยังสโตรมาผ่านช่องเอนไซม์ เอ ที พี ซินเทส และมีการสร้าง เอ ที พี เกิดขึ้นในกระบวนการนี้ สรุปคือจะเกิดขึ้นภายในระบบแสงหนึ่งเท่านั้น และจะสร้าง เอ ที พี เป็นผลิตภัณฑ์เท่านั้น และเมื่อเปรียบเทียบกัน การถ่ายทอดอิเล็กตรอนทั้งสองแบบจะมีข้อแตกต่างดังนี้ ระบบแสงที่ใช้ แบบไม่เป็นวัฏจักรจะใช้ระบบแสงหนึ่งและระบบแสงสอง แบบเป็นวัฏจักรจะใช้ระบบแสงหนึ่งเท่านั้น การแตกตัวของน้ำ แบบไม่เป็นวัฏจักร จะเกิดการแตกตัวของน้ำและได้ออกซิเจน แบบเป็นวัฏจักรจะไม่เกิดการแตกตัวของน้ำ การผลิต เอ็น เอ ดี พี เอช แบบไม่เป็นวัฏจักร จะมีการผลิต เอ็น เอ ดี พี เอช และแบบเป็นวัฏจักรจะไม่มีการผลิต เอ็น เอ ดี พี เอช การผลิต เอ ที พี ทั้งสองแบบจะมีการผลิต เอ ที พี ปฏิกิริยาตรึงคาร์บอน หรือวัฏจักรคาลวิน ซึ่งเกิดในส่วนของสโตรมา วัฏจักรคาลวินเป็นขั้นตอนที่มีการสร้างน้ำตาลโดยใช้ เอ ที พี และ เอ็น ดี พี เอช ที่ได้จาก Light Reaction ในอดีตคิดว่าวัฏจักรคาลวินเป็นปฏิกิริยาที่ไม่ต้องใช้แสงจึงเรียกว่า Dark Reaction แต่ในปัจจุบันพบว่าในขั้นตอนนี้จะเกิดขึ้นในขณะที่มีแสง เพราะเอนไซม์หลายชนิดจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีแสงมากระตุ้น วัฏจักรคาลวินจะแบ่งเป็น สาม ขั้นตอน คือ Carboxylation Reduction และ Regeneration ขั้นตอนที่หนึ่ง Carboxylation เป็นขั้นตอนที่สารคาร์บอน ห้า อะตอม คือ อาร์ ยู บี พี จำนวน หนึ่ง โมเลกุล ไปรวมตัวกับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จำนวน หนึ่ง โมเลกุล โดยมีเอนไซม์รูบิสโกเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ทำให้เกิดเป็นสารที่มีคาร์บอน หก อะตอม ซึ่งสารนี้จะไม่เสถียรและจะแตกตัวเป็นคาร์บอน สาม อะตอม คือ พี จี เอ จำนวน สอง โมเลกุล ซึ่งเป็นสารตัวแรกที่เสถียรในวัฏจักรคาลวิน ดังนั้นหากเริ่มต้นด้วย อาร์ ยู บี พี สาม โมเลกุล ก็จะสามารถไปรวมตัวกับคาร์บอนไดออกไซด์ สาม โมเลกุล แล้วได้สารที่ไม่เสถียร และแตกตัวเป็น พี จี เอ หก โมเลกุล ขั้นตอนที่สอง Reduction เมื่อได้ จี พี เอ แล้ว จากนั้น จี พี เอ จะเกิดปฏิกิริยากับ เอ ที พี หก โมเลกุล และ เอ็น เอ ดี พี เอช หก โมเลกุล จะถูกเปลี่ยนเป็นสารที่มีชื่อว่า จี สาม พี หรือ พี จี เอ แอล จำนวน หก โมเลกุล ซึ่งถือว่าเป็นน้ำตาลตัวแรกที่เกิดขึ้นโดย จี สาม พี หนึ่ง โมเลกุล จะออกจากวัฏจักรคาลวิน และถูกนำไปสร้างน้ำตาล หรือสารประกอบอื่นๆ ส่วน จี สาม พี ที่เหลืออีก ห้า โมเลกุล จะนำไปใช้ในขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนที่สาม Regeneration เป็นขั้นตอนที่เปลี่ยน จี สาม พี ส่วนที่เหลือให้กลับไปเป็น อาร์ ยู บี พี โดยมีการใช้พลังงาน สาม เอ ดี พี ในระหว่างการเกิดปฏิกิริยา และ อาร์ ยู บี พี ที่ได้จะถูกนำไปใช้เป็นสารตั้งต้นสำหรับวัฏจักรคาลวินในรอบต่อๆไป ทำให้สามารถตรึงคาร์บอนไดออกไซด์และสร้างน้ำตาลแบบนี้ได้ไปเรื่อยๆ โดยสรุปแล้ว การเกิดวัฏจักรคาลวินหนึ่งครั้ง จะมีการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สามโมเลกุล มีการใช้สารที่สร้างขึ้นจากปฏิกิริยาแสง คือ เอ ที พี จำนวน เก้า โมเลกุล และจะมีการใช้ เอ็น เอ ดี พี เอช จำนวน หก โมเลกุล ซึ่งวัฏจักรคาลวินนี้จะสามารถผลิตน้ำตาลที่มีคาร์บอน สาม อะตอม จำนวน หนึ่ง โมเลกุล ดังนั้น หากต้องการกลูโคสที่มีคาร์บอน หก อะตอม จำนวน หนึ่ง โมเลกุล ก็จะต้องเกิดวัฏจักรคาลวิน สอง รอบ มีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ หก โมเลกุล มีการใช้สารต่างๆเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า คือ เอ ที พี สิบแปด โมเลกุล และ เอ็น เอ ดี พี เอช สิบสอง โมเลกุล ทำให้สามารถเขียนสมการปฏิกิริยาการสังเคราะห์ด้วยแสง คือ คาร์บอนไดออกไซด์ หก โมเลกุล รวมกับน้ำ สิบสอง โมเลกุล และพลังงานแสง ได้ผลิตภัณฑ์เป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอนที่มี หก อะตอม จำนวน หนึ่ง โมเลกุล แก๊สออกซิเจน หก โมเลกุล และน้ำ หก โมเลกุล และน้ำตาลกลูโคสที่เพิ่งสังเคราะห์แสงได้ หากไปรวมตัวกับน้ำตาลฟรักโตส ก็จะได้เป็นน้ำตาลซูโครสที่สามารถลำเลียงไปในส่วนต่างๆของพืชได้ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการสังเคราะห์ด้วยแสงนั้นมีสองปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกัน โดยเริ่มจากปฏิกิริยาแสง เป็นขั้นตอนที่เปลี่ยนพลังงานแสง เป็นพลังงานเคมี โดยมีการสร้างสารที่มีพลังงานสูง คือ เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช และปฏิกิริยาการตรึงคาร์บอน หรือวัฏจักรคาลวิน จะมีการนำ เอ ที พี และ เอ็น เอ ดี พี เอช ที่สร้างขึ้นนี้ไปใช้สร้างน้ำตาล โดยมีการตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศมาเป็นวัตถุดิบด้วย เมื่อสร้างเสร็จแล้วจะส่ง เอ ดี พี และ เอ็น เอ ดี พี กลับคืนไปให้ปฏิกิริยาแสง เพื่อนำไปใช้ใหม่ และก็จะวนเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาการสังเคราะห์ด้วยแสง แต่อย่างไรก็ตามในพืชแต่ละชนิดก็มีวิธีการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ที่แตกต่างกัน สำหรับคลิปนี้เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับฟังครับ